กัมพูชาไม่พอใจหนัก ไทยจีนซ้อมรบ Falcon Strike ยี่สิบห้า ใกล้ชายแดน นี่คือข่าวสารและบทวิเคราะห์ของเรามีประโยชน์กับเพื่อนๆ อย่าลืมช่วยกันกดติดตาม กดไลค์ และแชร์ให้กับร้าน Maryong เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆต่อไปนะ และถ้าหากสนใจสินค้าของเรา สามารถเข้าไปชมและสนับสนุนพวกเราได้ที่หน้าโปรไฟล์ของเราเลยนะ การสนับสนุนของคุณคือกำลังใจสำคัญที่จะทำให้เรามีพลังในการนำข่าวสารที่น่าสนใจ มานำเสนอในรายการต่อไป การซ้อมรบร่วมทางอากาศ และทางบก Falcon Strike ยี่สิบห้า ระหว่างไทยจีนที่เพิ่งเริ่มต้นขึ้นในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมากำลังกลายเป็นประเด็นความขัดแย้งใหม่ในภูมิภาค เมื่อกัมพูชาออกมาแสดงความไม่พอใจอย่างเปิดเผย โดยอ้างว่าการฝึกซ้อมครั้งนี้มีขอบเขตใหญ่เกินไป และใกล้กับชายแดนกัมพูชามากเกินไป แม้จะจัดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานี ซึ่งอยู่ห่างจากชายแดนพอสมควร รัฐมนตรีต่างประเทศกัมพูชา ปรัชปรามะ ได้แถลงเมื่อวันจันทร์ว่า การซ้อมรบดังกล่าวไม่เพียงแต่ขยายขอบเขต แต่ยังรวมองค์ประกอบที่คล้ายสงครามขนาดย่อม ซึ่งอาจกระทบต่อความมั่นคงในภูมิภาคอาเซียน การซ้อมรบ Falcon Strike ยี่สิบห้า จัดขึ้นที่ฐานทัพอากาศในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย โดยมีกำลังพลจากจีนกว่า สองร้อย นาย และจากไทย หนึ่งร้อยห้าสิบ นายเข้าร่วม การฝึกครอบคลุมการบินรบ การยิงขีปนาวุธนำวิถี การรบพิเศษในเขตเมือง รวมถึงการใช้โดรนโจมตี ซึ่งทางจีนเองก็ยอมรับว่าการฝึกครั้งนี้มีองค์ประกอบที่จำเป็นสำหรับสงครามขนาดย่อม นอกจากนี้ การฝึกครั้งนี้ยังมีการนำหน่วยรบพิเศษเข้าร่วมเป็นครั้งแรก และมีการใช้งานเครื่องบินรบ เจ สิบ ซี ของจีน คู่กับ เอฟ สิบหก ของไทย เพื่อทดสอบการบูรณาการระบบเรดาร์และการต่อสู้ทางอากาศ ความไม่พอใจของกัมพูชาเกิดขึ้นท่ามกลางสถานการณ์ตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ที่ปะทุขึ้นใหม่อีกครั้ง ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเฉพาะในพื้นที่ปราสาทพระวิหาร และอเมริกันไทรแองเกิล ซึ่งนำไปสู่การปะทะกันเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม และส่งผลให้ทหารกัมพูชาเสียชีวิตหนึ่งนาย นักวิเคราะห์มองว่าความตึงเครียดครั้งนี้ สะท้อนถึงการแข่งขันทางอำนาจระหว่างจีนและสหรัฐในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยกัมพูชาซึ่งได้รับการสนับสนุนทางการทหารจากจีนอย่างหนัก เห็นว่าการที่ไทยหันไปกระชับความสัมพันธ์กับจีนมากขึ้น เป็นการทรยศต่อสมดุลในภูมิภาค โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หลังจากที่ไทยเคยเป็นพันธมิตรใกล้ชิดกับสหรัฐ ผ่านการซ้อมรบโคบราโกมาโดยตลอด กัมพูชาเองก็เพิ่งเสร็จสิ้นการซ้อมรบ Golden Dragon ยี่สิบห้า กับจีนในเดือนพฤษภาคม ซึ่งถือเป็นการซ้อมรบที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา และมีการนำเทคโนโลยีทางการทหารขั้นสูงมาใช้ ซึ่งสหรัฐแสดงความกังวลว่าอาจเป็นสัญญาณของการตั้งฐานทัพจีนในอ่าวไทย จีนได้พยายามเข้ามาเป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูชา โดยเสนอให้ทั้งสองฝ่ายถอนกำลัง และเจรจา แต่กัมพูชายืนยันว่า อาเซียน และสหประชาชาติ เข้ามามีบทบาทในการแก้ปัญหา ด้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐ ก็ได้โพสต์ข้อความเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่าย หยุดยิงและเจรจาเช่นกัน นักวิเคราะห์ด้านการทหารจาก Institute of Strategic Studies ชี้ว่าการซ้อมรบไทยจีนครั้งนี้เป็นสัญญาณของการเปลี่ยนขั้วในภูมิภาค โดยหากสถานการณ์ยังคงตึงเครียด อาจนำไปสู่การคว่ำบาตรทางการค้า และส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจชายแดน มูลค่ากว่า หนึ่งแสนล้านบาทต่อปี กระทรวงการต่างประเทศของไทย ยืนยันว่าการซ้อมรบเป็นไปตามปกติ และไม่มีเจตนายั่วยุ พร้อมกำลังเจรจากับกัมพูชาผ่านช่องทางการทูตต่อไป และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เรานำมาวิเคราะห์และเล่าให้ฟังกันในวันนี้สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ